ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Nui พาลุยจะพามาชมร้านขายแมส ขายแอลกอฮอล์นะคะ แมสล้วนๆ ตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพกันหน่อยนะคะ โควิดเริ่มกลับมาอีกแล้ว ฝนตกขนาดนี้ ไข้หวัดใหญ่ก็ตามมา ถ้าใครสามารถไปฉีดยาได้ก็ไปฉีดวัคซีนเนาะ ไปฉีดวัคซีนเอา ทีนี้เนี่ยมันมีหลายแบบมากนะแมสอะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทีนี้ Nui เอง Nui ซื้อเนี่ย Nui จะเอาแต่สีชมพู เนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ย ก็จะเป็นการ์ตูนอย่างนี้เนาะ ห่อเขา นี่เขาจะมีสีขาว ข้างในมันจะเป็นลายนะ เห็นไหม ข้างในเป็นลาย มันจะมีขาวล้วน ขาวล้วน ขาวล้วน แล้วก็เป็นลายการ์ตูนแบบนี้ เวลาใส่ แต่ของ Nui นี่เอาชมพูเป็นหลัก นี่ Nui ต้องเอาชมพูแบบนี้หนึ่ง เดี๋ยว Nui เอาอันนี้สอง Nui เอาแบบนี้นะ Nui เอาแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แพ็คหนึ่งอะมี 10 แผ่นนะ มี 10 แมส หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่รักเขาเอาอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบต่างๆ นะ แบบมันเยอะอยู่นะ อันนี้อยากการ์ตูนเนาะ มันก็เลือกไม่ค่อยถูกนะ มันยังไงไม่รู้ <laughs> เลือกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นแบบ New Style อันนี้เป็นที่ทรงใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นที่ทรงตัวเอง ทรง New Style อันนี้ก็แพ็คหนึ่งมี 10 แผ่นเหมือนกัน 10 ชิ้น 10 ชิ้นอย่างนี้เท่าไหร่คะ
20 ค่ะ
อ๋อ 20 เท่านั้นเอง ตัวเอง
ตัวนั้นจะไม่มีโครงรุ่นนั้น
อ๋อ รุ่นนี้ไม่มีโครง
ใช่
โอ้ย นี่แมสเยอะมากนะตัวเอง เพื่อนๆ คะ ใครอยู่แถวนี้นะ อยู่แถว อย. อาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข มาซื้อมาหากันได้นะคะ ป้องกัน ตอนนี้ใส่ทุกวัน ไปไหนมาไหนเราถือเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว เราต้องใส่แมสทุกวันนะ เชื้อโรคมันอยู่ บินไปบินมาว่อนอยู่แถวแถวหัวเรานี่แหละ นี่ แล้วก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้ จริงๆ รุ่นมันเยอะนะ Nui ก็บอกไม่ถูกอ่ะ Nui เล่นเอาลายเป็นเขาว่าเลย เอาแบบอย่างไอ้ตาคนนี้หน้ามันหล่อใช่ไหม เราก็เอาอันนี้แหละ <laughs> แล้วก็อันนี้มีการ์ตูน เราก็เอาอันที่มีการ์ตูน ถ้าอันเรียบๆ นี่บอกไม่ถูก แล้วมันเลือกไม่ถูก เอาจริงๆ นะ เลือกไม่ถูก อันนี้แบบรุ่นปกติแบบที่หมอเขาใช้กันนะ เป็นแมสปกติ นี่ห่อละ 20 นะ 20 บาท มี 10 ชิ้นนะคะ เลิศ นี่นี่นี่ อุ้ย มาดูอันนี้ อันนี้ อันนี้การ์ตูนนี่ อันนี้ของเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ของเด็กน้อย 10 บาท อุ้ย ลายน่ารักมากเลย ดูสิ ลายอะไรเอ่ย การ์ตูน นี่ หมีพูห์ นี่ อะไรเนี่ย สามตัวที่บินบินได้เนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วไม่รู้มันชื่ออะไร นี่การ์ตูนน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยน่ารักจริงๆนะนี่ของเด็กน้อยอ่ะ ของเด็กๆของเด็กๆอันนี้ของเด็ก นี่นุ้ก็ชอบสีชมพูอีกแล้วนะเห็นไหม สีชมพูน่ารักเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยตัวแรกที่นุ้ให้ดูอ่ะ แมวเหมียวไปไหนแล้วแมวเหมียวโอ้ยน่ารักน่ารักมากนี่ของเด็กน้อย อายุ0 ถึง 3 ขวบ นี่เห็นไหมอันนี้ของเด็กน้อย เด็กน้อย นี่เป็นลายการ์ตูนทั้งหลาย นี่ตัวอะไรเนี่ยคล้ายๆหมูเด้งเลยอ่ะ เออจริงด้วยอันนี้คือหมูเด้งนะแมสลายหมูเด้งนะตัวเอง นี่ อะไรจังๆทั้งหลาย บอกไม่ถูกอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ ลายของเด็กๆอะ ส่วนอันนี้เป็นแบบ KN95 อันนี้น่าจะเป็นหนา2ชั้นหรือเปล่า พวกนี้20 บาททั้งนั้นเลยนะ ถูกมากนะไม่เหมือนแต่ก่อนนี้หาซื้อก็ไม่ได้ ส่วนอันนี้นี่ลายการ์ตูนนี่แต่อันนี้จะเป็นของเด็กน้อย โอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เด็กว่ะอันนี้โตแล้วไหม PM อันนี้ไว้ป้องกัน PM 2.5 นะ นี่ PM 2.5 อันนี้แพ็คละ อันนี้90อันนี้90อันนี้จะแพงหน่อยเนาะอันนี้เป็น PM ป้องกัน PM 2.5 นี่เนาะนี่ดูนี่มีสปีดด้วยนี่ PM 2.5 เราดูที่หัวมัน
เปลี่ยน
อ้าว10 บาทเหรอ
กล่อง เปล่าอันนี้20ค่ะพี่
อ๋อ20อันนี้ของเด็กไหมอ่ะ
ของเด็กค่ะ
อ๋อนี่ไงคิดเห็นแล้วคิด
พอดีเอากล่องอันนั้นมาใส่
เราก็นึกว่า90
20
<laughs> คิดมาร์ทคิดมาร์ท คิดแมสโอ้อ่านภาษาอังกฤษคิดแมส ส่วนอันนี้เป็นแพ็คใหญ่ๆหน่อยเนาะแพ็คอย่างนี้เยอะเลยอย่างนี้เยอะเลย
กี่อันนะพี่มันไม่ครบ
เยอะเลย
ได้บ่ายแล้วมาเอา
อันนี้30 บาทนะอันนี้เป็นแบ
เดี๋ยวหนูดูก่อน ได้
บเยอะเลยหนาปึกเลยส่วนอันนี้20 บาทอันนี้ น่าจะถึง50ชิ้นนะนุกคิดว่านะ น่าจะถึง50ชิ้นอันนี้
สี่อัน
น่าจะถึง50ชิ้น ส่วนอันนี้6 บาท อันนี้ของผู้ใหญ่ อันนี้ของผู้ใหญ่เหรอ อันนี้6 บาท เดี๋ยว มันเป็นยังไงเนี่ย อ๋อสีมันเหรอสีมันน่ากลัวเหรอมันเป็นสีบานเย็นนะตัวเอง อันนี้6 บาท แพ็คหนึ่งก็มี10ชิ้นอยู่ดีอะใช่ไหม6 บาท โอ้ยราคาย่อมเยาวดีเหลือเกิน นี่มีสีดำนะ มีสีดำด้วยนะสำหรับคนต้องการความเท่นะ นอกจากป้องกันโรคแล้วเท่ด้วย
หัวหน้าอยู่กับใคร
บ้านนี้ขายแมสล้วนๆนะคะ ตอนนี้แมสล้วนๆนี่มีแมสเด็กเป็นแพ็ค
เป็นกระดาษเปล่าๆได้ไหมอ่ะ กระดาษเปล่าๆเหรอ
นี่ อันนี้เป็นแพ็คใหญ่นะ60อันนี้ของเด็ก อันนี้ของผู้ใหญ่ ก็60เหมือนกัน นี่ก็60เหมือนกันนี่ของผู้ใหญ่ อันนี้เป็นแบบพรีเมียม อันนี้แบบใหม่ อันนี้เป็นแบบใหม่ เห็นไหม ใส่ได้ทั้งวันไม่เจ็บหูเขาบอก นี่แบบใหม่เห็นทรงไหมเป็น 3D อย่างนี้เนาะ อันนี้65นะคะ อันนี้120เนี่ย สีทอง นี่อันนี้60นะคะ สำหรับหน้ากากอนามัย3ชั้นสีฟ้าชนิดยางยืด อันนี้ใช้ทางการแพทย์ได้ อันนี้ไม่แฟชั่นนะ ไม่การ์ตูนนะ อันนี้ใช้ทางการแพทย์ เนาะ อันนี้ แล้วก็ เรามาดูอันนี้ แล้วเขาก็จะมีแอลกอฮอล์เป็นแกลลอน แกลลอน แกลลอนอย่างนี้ แกลลอน แกลลอน มีสีม่วงกับสีฟ้า มันก็กลิ่นลาเวนเดอร์หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้น่าจะ50 บาท ยังไงก็ มาซื้อมาหากันได้นะคะ ที่อย.อาหารและยา กรมอาหารและยานะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ นี่ขายแมส แมสยาวไม่รู้กี่แบบกี่ชนิดมาหาซื้อกันได้เลยนะ จันทร์ถึงศุกร์ที่กระทรวงที่กรมอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ